สวัสดีครับ มาพบกับป๊อบเงินโบราณนะครับ อ่า เห็นไหมครับนี่คืออะไรครับผม ใครรู้บ้าง เป็นเงินโบราณนะครับ ยุคล้านนา นี่ครับ เขาเรียกว่าเงินฮ้อยนะครับ ไม่ใช่เงินจิกเงินหังบ้านเรา นะครับ สภาพสมบูรณ์ มีเนื้อเงินด้วยนะครับ เนื้อเงินมีสามสองชิ้น กับเนื้อสำริดผสมเงินหนึ่งชิ้นต่าง อีกฝั่งหนึ่งเป็นเนื้อทองแดง สังเกตไหมครับ เนื้อทองแดงอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นเนื้อเงิน อันนี้เป็นเนื้อสำริดผสมเงิน ตัวนี้เป็นเนื้อเงิน นะครับตากตาตอกตางูจะหายากกว่านะครับ นี่ครับ ดูข้างหลังนะครับ เป็นอย่างนี้ ด้านหลัง เงินล้วน แต่ก่อนราคาแพงมากครับผม ปัจจุบันนี้อยู่แค่หลักพันนะครับ พันห้า สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่สภาพ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ มาให้ความรู้เฉยๆ สวัสดีครับ